สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มาพบกับน้องหอมพองนะคะ ก็ชุดเดิมนะคะ เพราะว่าเมื่อวานน้องหอมพองลืมปิดคลิปเนาะ ก็เลยมาปิดคลิป วันนี้ก็จะออกไปถ่ายคลิปอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมพองก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวที่ไหนเนาะ ไม่ได้ไป อ่าไปนั่งกินร้านอาหารที่ไหนเนาะ แต่ว่าวันนี้น้องหอมพองจะไปซื้อมะม่วงนะคะ มะม่วง มะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ ซึ่งจะมีอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ วันนี้คือไปคนเดียวนะคะ คำใสไม่ว่างก็เลย มันอยู่ตรงใกล้ๆตรงที่ข้างทางเองนะคะ ออกไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วเนาะ ก็วันนี้น้องพองก็จะออกไปคนเดียวนะคะ แล้วก็ไปซื้อแล้วก็กลับมากินที่ห้องนะคะ คืออร่อยมากน้องพองเคยกินแล้วสองสามครั้งอร่อยมากนะคะ ก็เลยวันนี้จะมารีวิวนะคะ <laughs> รีวิวมะม่วง โอเค เดี๋ยวเราไปกันนะคะ ไปกันค่ะ นี่นะคะ ร้านก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงที่เขาขายกับข้าวนะคะ ข้างทางนี้โอเคค่ะ ตรงนี้น้องพองก็ได้ไปซื้อมะม่วงกับขนมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้ออกไปถ่ายเอ่อออกไปซื้อก็คือเจอเพื่อนนะคะ ก็เลยทักทายก็เลย ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ก็มะม่วงนี่คือโชคดีนะคะ เหลือแค่อีกหนึ่งกล่องนี่เอง เพราะว่าตอนนั้นน้องพองไปซื้อก็หมดตลอดนะคะ เพราะว่าร้านนี้คือร้านอร่อย แล้วก็คือขายดีมากเลยนะคะ วันนี้น้องพองก็เลยได้เข้าไปซื้อมะม่วง แล้วก็ขนมมานะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะจะไปกินที่ห้องเนาะ วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนก็ซื้อของกินมากินที่ห้องนะคะ ก็ไปกินข้าวก่อน เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วค่อยกินมะม่วงกันนะคะ มากินด้วยกันนะคะ วันนี้ <laughs> โอเค มาค่ะ กินมะม่วงน้ำปลาหวานด้วยกันนะคะ นี่ อร่อย อุ้ยเห็นแล้วก็น้ำลายไหลเลย ซื้อขนมมาด้วยนะคะ วันนี้ อาเชียว อันนี้กล่องละหกสิบนะคะ อันนี้ห้าสิบ ปกตินี่คือเขาขายกล่องละห้าสิบบาทนะคะ แต่ว่าเขาขึ้นราคาแล้วก็กล่องละหกสิบนะคะ น้ำจิ้ม พริก พริกอะไรนะ แบบนี้ก็มีนะคะ อันนี้เป็นพริกน้ำปลาหวานนะคะ มีกุ้งด้วยเนาะ อร่อยมากค่ะ วันนี้กินด้วยกัน วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนก็ ซื้อ มะม่วงน้ำปลาหวานมากินที่ห้องนะคะ แซ่บๆเด้อ นี่นะคะ โอ้ย อากาศยังหนาวอยู่เลยนะคะ อันนี้คือตอนเที่ยงแล้วนะคะ เที่ยงกว่าๆแล้วนะคะ ยังหนาวหนาว อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเกิดของน้องหอมพองแล้วนะคะ มีพี่ เอฟ ซี คนไหนจำวันเกิดน้องหอมพองได้หรือเปล่า ก็จะเป็นวันเกิดแล้ว จะครบยี่สิบแล้วนะคะ <laughs> ไวจัง ไวจังเลย โอ้ยขนมน่าอร่อยมาก มาค่ะ กินด้วยกันนะคะวันนี้ อืม อร่อย มีใครจำวันเกิดน้องพองได้ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ว่าวันที่เท่าไหร่ <laughs> เรามาจิ้ม พริก อันนี้คือเราไม่ต้องทำเองนะคะ เขารวมมาให้เราแล้วนะ อ๋อ เปรี้ยวมาก นี่ มีกุ้งด้วยนะคะ เขาใส่กุ้งด้วย อร่อย หอมกะปิ ตอนที่ไปทำงานอะ ซื้อมากินตลอด แต่ว่ามันไม่มี ฝากคนอื่นเขาซื้อ แต่ว่า มันหมดเนาะ ตอนแรกๆคือมะม่วงมะม่วงจิ้มน้ำปลาหวานเนี่ย เคยไปกินที่เชียงใหม่นะ ไปกับไปเที่ยวกับพี่ทิพย์อะไปกินที่เชียงใหม่ แล้วก็ติดใจ ทำเองก็ทำไม่เป็น ที่เชียงตุงก็ ไม่ค่อย มีขายนะ น้องพอไม่ไม่ไม่เคยเห็นเขาขายนะมะม่วงน้ำปลาหวานเนี่ย เลยมาท่าขี้เหล็กนี้นะคะ เลย เห็นเขาขายร้านนี้อ่ะ แต่ว่าข้างนอกเขาจะขายแค่น้ำจิ้มนะ มะม่วงแบบนี้ไม่มีนะคะ ก็เลย เพื่อนไปซื้อร้านนั้นมาให้ เลยติดใจ เลยตามซื้อนะคะ เพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะ ถ้าไม่กินข้าวนี่กินพริกนี่คือปวดท้อง เปรี้ยว แต่ว่าอร่อย แม่ เผ็ดด้วยนะคะ กรอบๆเลย เปรี้ยวได้ใจมาก อากาศแบบหนาวๆแบบนี้คือกินเปรี้ยวๆเนี่ยอร่อย ขนมเขาก็อร่อยมากเลยนะคะ ตอนนี้คือตื่นเต้น รอลุ้น อ่า พี่ทิพย์เพิ่งบอกกับน้องหอมพองนะคะว่า มีพี่ เอฟ ซี ส่งของมาให้ ให้เป็นของของของขวัญวันเกิดนะคะ จะเป็นอะไรรอลุ้นกัน แต่ว่าของยังไม่มาถึงเนาะ ก็ตื่นเต้นอยู่ตอนนี้ตื่นเต้น อยากเห็นว่าเป็นอะไรบ้าง <laughs> ว่า เอ่อเดือนนี้ก็เป็นวันเกิดของน้องพองกับพี่ทิพย์เหมือนกันนะคะแต่ว่า ไม่ตรงวัน ไม่ตรงวันเดียวกันนะคะแต่ว่าคนละวันแต่ว่าเป็นเดือนเดียวกันนะคะ พี่ เอฟ ซี เขาจำได้นะคะก็เลยส่งของมาให้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณล่วงหน้าก่อน <laughs> รอลุ้นว่าเป็นอะไร แล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ <laughs> ถ้าของมาถึงมือเมื่อไหร่น้องพองก็จะถ่ายคลิปขอบคุณพี่ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ยังพี่ พี เอฟ ซี ก็ยังจำวันเกิดน้องพองได้อยู่เนาะ จะครบยี่สิบแล้ว แก่ขึ้นแล้วนะคะ <laughs> เวลาผ่านไปเร็วมาก ช่วงนี้นะคะที่บ้านเขาทำไส้อั่วกันไว้แล้วนะคะเพื่อที่จะตรุษจีนนะคะ ตรุษจีนมาเราก็จะกลับบ้านนะคะ กลับบ้านอีกครั้งหนึ่ง ใกล้ตรุษจีนก่อนเนาะค่อยกลับ ตรุษจีนเราก็จะสงกรานต์ สงกรานต์แล้วก็เข้าพรรษาออกพรรษาเร็วมากเลยนะคะ <laughs> เวลาเร็วมาก เวลาไม่เคยรอใคร ที่บ้านนาก็ทำไส้อั่วแล้วนะคะแต่ว่าที่บ้านน้องพองยังยังยังไม่ทำ ยังเช้าอยู่เนาะบางคนเขาก็ทำขายนะคะทำไส้อั่วขายแล้วก็ข้าวมะขามก็ทำขายเหมือนกันนะคะ คุณน้าถ่ายรูปมาให้เขาทำไส้อั่วแล้วอะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันหนาวเลยทำไว้แบบไว้ได้นะคะถ้ายังร้อนๆแบบนี้คือทำไม่ได้นะ มันจะไม่ดีถ้าหนาวๆแบบนี้ทำแล้วก็คือดีนะคะเอาไว้เก็บไว้ได้นานดี เปรี้ยว น้องพองลืมเอาไม้ตั้งกล้องมานะคะ เลยเพิ่งบอกกับคุณแม่ไปเอง ให้คุณแม่ส่งมาให้นะคะ ส่งมาจากท่ารถ แล้วก็อันที่ พี เอฟ ซี เขาส่งมาให้ น้องพองก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ ก็ให้คุณแม่ส่งมาให้ใช้ที่นี่นะคะ ว่าน้องพองจะทำคลิปไปนานๆเลยนะคะ อร่อย หวาน อันนี้น้องพอมากินที่ห้องครัวนะคะ <laughs> เพราะเสียงตรงนี้มันจะสว่างหน่อย มันจะสวยหน่อย ข้างในมันไม่ค่อยสว่างนะคะ มันมืดแล้วก็สีมันก็ไม่ค่อยสวยนะคะ ถ่ายคลิปไม่สวย เดี๋ยวออกมาถ่ายที่ห้องครัวนี้นะคะ อร่อยมาก อันนี้เขาไม่ปอกเปลือกเนาะ ถ้าปอกเปลือกนี้จะเป็นยังไงอะ <laughs> น้ำจิ้มอร่อยมาก ชอบอะ อืม อร่อย อร่อย ถ้าจิ้มมะขามก็คงจะอร่อยเนาะ น้ำพองก็ยังไม่เคยเอามะขามมาจิ้มเลยนะ เขาขายอยู่ แต่ว่าเขาไม่ขายในร้าน ในร้านเขาจะขายแค่ ผลไม้ แล้วก็เค้กขนม แล้วก็ผลไม้ดองนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นผลไม้สดๆแบบนี้คือไม่มีนะ มีแค่มะม่วงอย่างเดียว มะขามไม่มีนะคะ มะขามก็มีแค่มะขามดอง ร้านก็อยู่ใกล้ๆตรงน้องพองพักเองนะคะ เพราะว่าตรงที่น้องพองพักมันอยู่ใกล้ๆข้างทางเองเนาะ ซอยไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ ออกไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะคะ โอเค พอแล้วนะคะ เผ็ดมาก ตอนกินนี่คือไม่เผ็ด กินเสร็จก็เผ็ด เผ็ดมาก กินขนมต่อนะคะ วันนี้คือกินรัวๆ อันนี้คือเรากินไม่หมดเราก็เก็บไว้ได้นะคะ เผ็ดมาก ข้างในเป็นสับปะรด หนาว มีพี่ เอฟ ซี หลายคนทักน้องพองนะคะว่า น้องพองนี่กินเยอะเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนจริงค่ะ กินเยอะเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนไม่ใช่ว่าน้องพองไม่กินข้าวนะตอนนี้คือกินข้าวเยอะมากก็ไม่อ้วนนะคะ ยัง เอ่อ ไม่เจอใครนานๆนี่เขามาเห็นทีมาเห็นน้องพองทีคือบอกว่าโอ้ทำไมผอมไปอะไรประมาณนี้นะคะจริงๆน้องพองกินเยอะมากแต่ว่าไม่ไม่อ้วนนะ ผอม ไม่รู้เป็นไร <laughs> จริงๆคืออยากอ้วนนะ อยากอ้วน ไม่ใช่ว่าอ้วนๆนะอยากอ้วนแบบพอดีพอดีเพราะว่า น้องพองหาซื้อกางเกงกางเกง กางเกงยีนแบบนี้หายากมากนะคะไม่มีไซส์ แบบตัวมันจะใหญ่อ่ะมันจริงๆมันเป็นไซส์ เอส แต่ว่ามันใหญ่มาก <laughs> ต้องเอาเข็มมาเย็บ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 อ่ะถึงจะใส่ได้ กินเยอะก็ไม่อ้วนขนมนี่คือกินแบบโอ้โห น้องพองชอบกินขนมใช่ไหมแบบกินแบบโอ้ยกินเยอะมากเลยนะคะไม่อ้วน ก็วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะคะก็แค่ซื้อขนมกับมะม่วงมากินที่ห้องเนาะก็มานั่งคุยๆกันนะคะเพราะว่าน้องพองก็ไม่ได้ลงคลิปมานานมากแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือได้พักงานก็ จะทำคลิปต่อไปนะคะคือตอนแรกว่าจะกลับบ้านนั่นแหละแต่ว่าถ้ากลับบ้านไปถ่ายคลิปคือมันลงคลิปยากนะคะมันไม่มี ไวไฟ เนาะ ก็ว่าอยู่ที่นี่ไปแล้วก็เดี๋ยวค่อยหางานใหม่อะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้คือ เอ่อยังยังไม่พร้อมที่จะทำงานอ่ะขอถ่ายคลิปไปก่อนนะคะ <laughs> ก็ วันนี้คืออร่อยมากๆ ไปเที่ยวทุกวันนะคะ ไปเที่ยวออกออกออกจากห้องไปถ่ายคลิปทุกวันแต่ว่าวันนี้อยู่ห้อง แล้วก็ ใกล้วันเกิดด้วยนะคะก็เลยไม่อยากออกไปเที่ยวไหนไกลๆเนาะโอเคก็สำหรับวันนี้น้องพองก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะก็วันนี้มานั่งคุยกันชิวๆเองนะคะไม่ได้มีแบบอลังการอะไรนะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้น้องพองก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหอมฟองด้วยนะคะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บาย